สวัสดีค่ะ วันนี้สิพามาเบิ่งป้ายสวนงามๆ นี่มนเทียนฮักแพงแบ่งปันเด้อ ฝนตกสองมื้อ พอมีน้ำเสียงเขียดเสียงหยังฮ้องแอ๊ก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 อยู่ สวยไหมจ๊ะ บอนอะไรอ่ะ บอนขอมา ขอเข้ามาปลูก มันจะเป็นหนาสวนนะคะ ฝั่งนี้ มีต้นมะม่วง ต้นไม้ป่า กำลังปลูกอินทผลัม เนี่ยอินทผลัม ฝั่งนี้ก็ เอาเริ่มเอากล้วยไปปลูก ฝั่งนี้ปลูกพร้อมกันเลย ฝั่งนี้ปลูกพร้อมกันแต่มันบ่ทันใหญ่ บ่อปลา เบิ่ง บ่มีเงินซื้ออันนี้ก็ห่อกล้วย <laughs> เอากระสอบ กระสอบมาห่อกล้วย ก็ใส่ได้คือกัน วิวสวยไหมจ๊ะ เขียวชอุ่ม มื้อนี้ไม่ค่อยสบายนะ นี่คลอง คลองไส้ไก่ เริ่มมีน้ำ ฝั่งนู้นก็กล้วย ตะไคร้ก็เยอะ ต้นไม้เตี้ยซื้อมานี่ เริ่ม เริ่มใหญ่แล้วนี่ ยังบ่ทันได้เกี่ยวอันนี้ เนี่ย เขาก็ถือฝนเขาสิเริ่มใหญ่ล่ะ นะคะ ดูชัดๆ ดูชัดๆ ผู้ใดจองกล้วยก็รอก่อนเด้อจ้าเด้อ รุ่นนี้คือสิ ก่อนออกพรรษาอยู่ได้นี่ ก็เริ่มออกไปเรื่อยๆ อ๋อ เห็นบ่จ้ะ มันก็เริ่มออกปีไปเรื่อยๆ ปีจะใหญ่จะใหญ่ งามบ่ค่ะ วิวงามสวยงามเลย โอ้โห ความภาคภูมิใจ นี่หรือยัง มิม ไม่ทำร้ายเขา เขาก็ไม่ทำร้ายเรานะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ